KIA Carnival นะครับคันนี้ติดชุด rack นะครับเป็นของ THULE นะครับผมเป็นคานขวางสีดำนะครับเป็น wing bar black นะครับผม ส่วนตัวกล่องนะครับจะเป็นตัว Motion XTL นะครับผม อ่านี่ตัวกล่องนะครับจะเป็นสีดำเงานะครับผม ตัวกล่องจะออกแบบมาทรง aerodynamic นะครับผมตัวนี้จะมีชุดกุญแจล็อกกันขโมยนะครับ มีชุดกุญแจไขนะครับผมแล้วก็ตัวจุดเปิดนะครับผม ตัวกล่องจะเป็นสีดำเงานะครับ ข้างล่างตัวขาจับจะเป็นตัวก้ามปูนะครับเป็นตัวจุดล็อกนะครับนี้นะครับล็อกกันได้ทุกคานนะครับ นี่ตัวคานจะเป็น wing bar black สีดำนะครับ ขาจับจะเป็นตรงรุ่นนะครับไม่ต้องเจาะไม่ต้องดัดแปลงนะครับมีกุญแจเสียบรูนะครับตรงนี้เอาไว้ไขนะครับเป็นกุญแจกันขโมยครับผม นี่ลูกค้าสามารถเปิดท้ายรถได้ปกตินะครับ ลูกค้าสามารถขับขี่เร็วได้นะครับบรรทุกน้ำหนักได้ประมาณหนึ่งร้อยโลลูกค้าสามารถถอดและติดตั้งเองได้นะครับ โอเคครับสำหรับ KIA Carnival นะครับติดชุดคานขวางของ THULE wing bar black นะครับเพราะว่ากล่อง THULE Motion XTL ครับผม